สองครั้ง สามครั้ง สามครั้งหลุย เป็นยังไงสามครั้งหลุยก็ถูกต้องครับผมถูกต้องครับสามหนึ่งสองสามห้าม แปะเดี๋ยวว่าต้อง หลุย นะครับอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพัด หากว่าเรากำลังจะตายจงตบมือพัด ให้ตบมือ เป็นการเตรียมความพร้อมเนาะเตรียมความพร้อมให้เรามีสมาธิมีสตินะครับฟังดีๆเดี๋ยววิทยากรพูดไปปั๊บนะครับเดี๋ยวแปลภาษาอังกฤษนะครับหากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพัด หากว่าเรากำลังจะตายจงตบมือพัด ขอบคุณผู้ใหญ่ตุ้มที่ช่วยออกตัวมาหากินอ่ะเราพร้อมแล้วนะครับขอเชิญพบกับพี่สาวสุดสวยนะครับพี่กุมารีขวัญเมชัยครับ ส่วนหน่อย
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขบทบรรทุกได้ทุกสิ่งอย่าพะวิงได้กันเราจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน หากว่าเรากำลังมีสุขปรบบรรทุกได้ทุกสิ่งอย่าพะวิงได้กันเราจงหัวเราะพัน โอเคนะคะจากสวัสดีนะคะสวัสดีท่าน กำนันมีมาไหมคะ ไม่มีท่านผู้ใหญ่บ้าน ไม่มีมีอยู่ใช่ไหมคะโอเคแล้วก็ท่านอาสาสมัครผู้จัดเก็บจปฐ นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเช็คชื่อกันก่อนรู้จักชื่อไปแล้วเนาะชื่ออะไรคะจำได้ไหม ใครจำได้ <laughs> จำได้หลายคนจำได้นะคะแต่ว่าเพื่อนก็ เก็บไว้อยู่ในใจเนาะนะคะชื่อนะคะกุมารีขอดมีชัยนะคะชื่อเล่นชื่อกุพัฒนากรตำบลบ้านใต้นะคะทรายมูล คือเกือบไปก็หลายตำบลแล้วแหละนะคะเมื่อก่อนก็ดูแลคอใต้ดูแลคำสะอาดนะแต่ทีนี้ก็คือวิถีของข้าราชการเขาก็จะโยกย้ายบ่อยนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะถือว่าก็ยังดูแลยังบริการอำเภอสว่างแดนดินเหมือนเดิมอยู่ที่ไหนก็ทำงานคือเก่านะคะยัง ดีใจนะคะได้ทำงานกับผู้นำที่ มีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็เก่งนะคะก็เลยมีความสุขนะคะที่จะเป็นพัฒนากรต่อ เรียกนะคะว่าหัวหน้ากุก็ได้นะชื่อเล่นชื่อกุกอไก่ฉลูไมตรีนะคะ ก็รู้จักกันแล้วนะวันนี้นะคะเราจะประชุมเชิงปฏิบัติการผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐ.ประจำปี 2567 นะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร หอประชุมสำนักงาน เกษตรอำเภอ เมื่อเช้าใครไปสำนักงาน เมื่อเช้าใครไปอำเภอบ้าง เมื่อเช้าใครไปผิด <laughs> ไม่อยู่เจออยู่นะคะ ก็คือ ไม่มีคนไปผิดนะคะ มีคนไปผิดไปที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสว่างแดนดิน อันนั้นน่ะยังไม่มีปัญหา แต่ถ้าไปหอประชุมอำเภอสว่างแดนดินน่ะไม่มีใครเลยนะคะ สิบเจอไผเลยไปเจอหนูที่สำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะ ก็ มาทางนี้นะคะ เพราะว่า เราอะประชุมเป็นร้อยคน ถ้าจัดประชุมที่หอประชุมห้องประชุมพัฒนาชุมชนอ่ะมันไม่พอ แล้วพอดีว่าเราไม่มีเรื่องงบประมาณนะคะ เรื่องสถานที่ก็เลยมาขอความอนุเคราะห์นะคะ ต้องขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอสว่างแดนดินด้วยที่ให้ความอนุเคราะห์ในการใช้สถานที่นะ เพราะว่าเนี่ยพวกค่าน้ำพวกค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาขอใช้บริการเพื่อนเนาะปกติเพื่อนก็จะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ แต่ก็ด้วยการเป็นภาคีนะคะ ก็เราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สำหรับวันนี้นะคะ คนที่มาประชุมเนี่ยมีทั้งหมดนะคะ 83 คน ก็จะประกอบไปด้วยนะคะตำบลสว่างแดนดินไหนตำบลสว่างแดนดินยกมือ มาครบไหมคะหัวหน้าหนึ่ง
ครบครับ
ก็จริงนะเจ้าของตำบลครบตลอดนะคะเจ้าของตำบลนะจะครบนะคะ เขตเมือง 11 ชุมชน เขตชนบท 25 หมู่บ้าน อันนี้สรุปต้องมากี่คน 36เหรอ
ต้องมา36
ต้องมา 36อ่ะยกมือ เมื่อกี้ยกมือรู้สึก ครบนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปค่ะตำบลโคกศรี ตำบลโคกศรี 14 หมู่บ้านครบไหมคะ ครบนะคะ ดูจากสายตา ต่อไปค่ะตำบลบ้านใต้ 7 หมู่บ้าน โอ้ตำบลบ้านใต้ 2 4 5 อาจจะมีหมู่ 4 เนาะที่เพื่อนไม่ได้มานะคะ เดี๋ยวหนูก็จะต้องไป เขาเรียกอะไรไปส่งกำลังใจให้เหมือนกัน เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก่อน ต่อไปค่ะตำบลไซมูล 8 หมู่บ้าน ครบไหมอู้นะคะ ดีใจค่ะว่า ท่านผู้ช่วยมีคนหลงเหลืออยู่ตรงนั้นไหมบอกให้เพื่อนมาทางนี้เด้อนะคะ มีใครไปผิดนะคะ มาทางนี้ ต่อไปค่ะตำบลโพนสูง 9 หมู่บ้าน
ครบ
ครบไหมคะครบนะคะ มีใครหลงเพื่อนๆยังไม่มาตามกันด้วย ต่อไปค่ะตำบลบ้านผ่อน 10 หมู่บ้านจ้ะ ครบไหมคะ 1 2 3 4แล้วก็ไป 10 เลยนะครบนะคะ 10 หมู่บ้าน โอเคนะคะ ก็กลุ่มเป้าหมาย 83 คน กลุ่มเป้าหมายเนี่ย หมู่บ้านละ 1 คนนะ เราให้คัดเลือกหมู่บ้านละ 1 คน แสดงว่าท่านคือที่สุดของหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ ท่านคือสุดยอดของหมู่บ้านเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ <laughs> หรือว่าบ่มีไผเลยบ่มีไผเฮ็ดเลย ค่อยนี่แหละอยู่ผู้เดียว นะคะไอ้คำว่าที่สุดก็คือหนึ่งนะคะเก่งเรื่องนะคะกระบวนการแนวคิดนะ แล้วก็วิธีการจัดเก็บถูกต้องทันสมัยถือว่าเป็นที่สุดนะถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็คือเขาเรียกอะไรเป็นเด็ก top อ่ะเด็กหัวกะทินะคะถ้าเราเจออย่างนั้นถูกไหมคะ พูดคิดดูอ่ะคนกี่ร้อยคนอ่ะกี่พันคนนะในหมู่บ้านแต่ท่านได้รับการคัดเลือกเพียงแค่หนึ่งเดียวแสดงว่านะคะฝีมือไม่ธรรมดามีประสบการณ์ไหนใครมีประสบการณ์การบันทึกจปฐมากกว่า10 ปีขึ้นไปอายกมือ มีหนึ่งท่าน สองท่านท่านผู้นำ <laughs> สองท่าน มีท่านใดที่เพิ่งเข้าวงการมาบ้างไหมคะ มีไหม กี่ปีคะท่านผู้ใหญ่ท่านผู้นำ ปีแรก นะคะรู้สึกยังไงกังวลไหม กังวลอยู่ไหมคะไม่กังวลเลย ไม่กังวลเลยเนาะนะคะ <laughs> ทุกท่านเข้าใจนะคะถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปนี่ที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้นี่โปรแกรมแน่นอนมันไม่มี 100% เลยอยากจะให้ท่านนะคะผ่อนคลาย นะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรพัฒนากรแต่ละตำบลเพื่อนจะอยู่เคียงข้างช่วยเหลือ support แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปนำกันนะคะ คือไม่ได้อยากให้มองเรื่องผลประโยชน์แบบนั้นนะคะอยากให้มองเรื่องเกี่ยวกับเราเก็บข้อมูลเพื่อที่เราจะได้ทราบปัญหาของชุมชนของครัวเรือนของชุมชนของคนในหมู่บ้าน ถามว่าปกตินะคะอยู่ดีๆจะเดินไปถามกันไหมท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ก็เห็นอยู่นะประมาณแบบไผเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่ว่า มันไม่มีเหตุปัจจัยที่จะต้องเข้าไปลึกซึ้งขนาดนั้นถูกไหมคะปีหนึ่งท่านผู้ใหญ่ก็ดูแค่คร่าวๆใช่ไหมอยู่ดีๆท่านผู้ใหญ่จะไปถามว่าเป็นจังไหน เขาเรียกอะไรสุขภาพได้ออกกำลังกายไหมได้เข้าร่วมกิจกรรมนั่นไหมมีเงินเก็บไหมแล้วก็ เวลารับประทานอาหารกินร้อนช้อนกลางล้างมือไหมเนี่ยมันเป็นความห่วงใยการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอันนี้คือทำให้ประชาชนเพื่อนได้มีส่วนร่วมในการดูแลซึ่งกันและกันค่ะอันนี้เพื่อนเป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าไม่มีจปฐพวกท่านคงใจต่างคนต่างอยู่ความใกล้ชิดกันก็ไม่ได้มีขนาดนี้ นะคะจะเหมือนสังคมเมือง ที่ต่างคนต่างอยู่นะคะแต่พอพวกท่าน ได้มีจปฐท่านก็ไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบค่ะแต่ว่าถ้าตามหลักการจริงๆเนี่ยผู้จัดเก็บจะต้องเดินไปหาคนที่อยู่อาศัยที่ อยู่ในครัวเรือนอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วก็ทำการสัมภาษณ์แล้วก็หัวหน้าครัวเรือนก็จะให้ทำการลงชื่ออะไรแบบนี้นะคะ โอเคกี่โมงละพูดไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยวลูกจะต้องไปเยี่ยมบ้านคำบอล มีใครเสนอไหม แบบประมาณหัวหน้ามัน บ่ได้อีหลีมันอย่างนั้นอย่างนี้ เอาหลักๆนะคะ อุปกรณ์ในการจัดเก็บนะคะ มีแค่มือถือกับ มีแค่มือถือ Wi-Fi แล้วก็จิตใจที่มุ่งมั่นอดทนมี3อย่างจ้ะ <laughs> มีแค่นี้ <laughs> ทำไมคะใครไม่มีมือถือบ้าง ทุกคนอาจจะมีทีนี้มือถือท่านน่ะศักยภาพมือถือท่านพอที่จะ พิมพ์ได้ไหม บางท่านนี่คือแบบปัดก็ยังไม่ไปเลยเนาะนะคะ อันนั้นคือประมาณแบบไม่จำเป็นจะต้องไปถอยออกใหม่หรอก มันเปลืองค่าใช้จ่ายนะคะ บางท่านไม่ต้องลงทุนขนาดนั้น เอาแบบว่าเข้าอินเทอร์เน็ตได้ แล้วเวลาข้อมูลท่านหนักก็ล้างบ้าง ให้มันแบบ ปัดไปได้ ดูข้อมูลได้ บางท่านโทษนะคะ หน้าจอน่าสงสารมากเลย คือแบบตกแล้วน่ะ แล้วเป็นใยแมงมุมอะค่ะ เห็นไหมหน้าจอแตก เป็นใยแมงมุมเลยมองไม่เห็นค่ะ ก็ นะคะ ถ้ายังไงก็คือเปลี่ยนให้มันเหมาะกับการใช้งาน อันที่สอง มือถือแต่ละท่านนี่คือมีอินเทอร์เน็ตไหมคะ มี Wi-Fi ไว้เชื่อมต่อไหม มี ปกติทุกคนมี Facebook ไหม ได้เล่นเฟซ ไหนใครทำเรียวอยู่คะ <laughs> นี่ฝีมือเรียวนะคะ นี่ อันนี้ก็มีคนทำเรียวมีประสบการณ์แล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือข้อมูลและจิตใจที่มุ่งมั่นอดทน เพราะว่าอะไรเราทำงานแข่งกับเวลา เราก็จะต้อง ตั้งใจมุ่งมั่นอดทนบางคนรับผิดชอบคนเดียว อย่างเงี้ย ท่านก็ต้องวางแผนอย่างชัดเจน สมมติว่าหัวหน้าเพื่อนกำหนด อีก2อาทิตย์หรืออีก1อาทิตย์ ท่านก็ต้องวางแผน วันนี้ฉันจะต้องคีย์วันละ30ครัวเรือนวันละ40ก็ต้องบริหารจัดการเอาให้มันเสร็จตามกำหนดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เสร็จตามกำหนดนี่มัน โทษนะ ก็คือเสียหายทั้งอำเภอเลย เพราะว่าทั้งอำเภอมีกี่ตำบลคะ อำเภอสว่างแดนดินท่านผู้ใหญ่ 10เท่าไหร่ 16 ตำบล และ 16 ตำบลรอตำบลท่านตำบลเดียวเนี่ยมันเสียหายนะคะ มันรอไม่ได้เพราะว่าเราทำงานแข่งกับเวลาเนาะนะคะ แล้วก็ให้ท่านนะคะดูข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง จัดเก็บตามความเป็นจริง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ท่านจะเห็นได้ว่า ข้อมูลของพวกท่านเนี่ยมีคุณค่ามาก เอาไปใช้ประโยชน์ทั้งหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชน ในการวางแผนธุรกิจ วางแผนงบประมาณโครงการต่างๆ เพื่อเอามาพัฒนาชุมชนของพวกท่านเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะคะ อ่ะก็อันนี้ก็เดี๋ยวขอฟังก่อน <laughs> โอเคนะคะ มีท่านใดสงสัยไหมคะ ง่วงหรือยังนี่ ง่วงนะ อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านลุกขึ้นค่ะ ง่วงแล้วใช่ไหมอ่ะเชิญทุกท่านลุกขึ้น โอเคนะคะบิดบิดบิดซ้ายบิดขวา ง่วงอ่ะ บิดซ้ายบิดขวา โอเค อ่ะ ให้ทุกท่าน เยื้องออกมาจากเก้าอี้ค่ะไปทางขวา แล้วก็เอาแขน เอามือแตะไหล่คนข้างหน้า จ้ะเอาแตะไหล่คนข้างหน้าค่ะให้เป็นแถวไผ่มามีได้ไหม อ่ะลองถ้างั้นก็อยู่ด้วยกัน ให้อยู่ให้ทุกคนมีแถวจ้ะ แตะไหล่คนข้างหน้า เอาวาง วางไว้ที่ไหล่คนข้างหน้าจ้ะทั้งสองข้างเลย ค่ะ คนนั้นหนึ่งไปไหนละยืมตัวหน่อย ยืมตัวหน่อย เดี๋ยวจะพาเล่นเพื่อนจ๋าก่อนไปนะ อ่ะเราจับอย่างนี้ใช่ไหมคะมึงทรงแล้วเพื่อนเมื่อยนะคะอ่ะเราอยากบริการดูแลหน่อย นี่นะคะให้ทำการนวดนะคะหนูจะร้องเพลงเพื่อนจ๋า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  เพื่อนจ๋านวดค่ะนวดคนข้างหน้าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า อ่ะเมื่อยไหมเมื่อยไหมอ่ะสักเพื่อนนี่ เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหมต่อไปค่ะทุบ นวดให้นวดให้นวดให้ นวดให้นวดให้นวดให้ อ่ะแล้วก็ นวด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 ให้เอานิ้วโป้ง ทั้งสองข้างไปวางขมับเพื่อน แล้วก็นวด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 วางขมับเด้อ โอเคทำสองรอบนะคะ สองรอบ โอเคเริ่มเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า ทำทุกคนทำทุกคนที่ต่อแถวกันต้องทุกคนต้องมีกิจการทำเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเอาวาง เอาน้องอะไรนะน้องสักสักบ้านใต้นะหมูสักไม่รู้ จ้าทำเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม นวดให้นวดให้นวดให้ นวดให้นวดให้นวดให้เอ้านวดนวดนวด นวดนวดนวดอีกรอบหนึ่งเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม นวดให้นวดให้ นวดให้ นวดนวดนวด นวดนวดนวด ทำให้คนข้างหน้าแล้วบาดนี้เพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบปีนค่ะปีนทาง สองรอบคือเก่านะเดี๋ยวจะหลังจากนี้จะเชิญน้องโน้ตนะคะมาเป็นวิทยากรพร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม นวดให้นวดให้นวดให้ นวดให้นวดให้นวดให้เอ้านวดนวดนวด นวดนวดนวดอีกรอบหนึ่งเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหม นวดให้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 เอ้านวดนวดนวดเอ้านวดนวดนวด ขอบคุณซึ่งกันและกันค่ะ ที่ดูแลซึ่งกันและกันอย่างดีทำให้ คลาย กล้ามเนื้อนะคะมีความสุขสารอะดรีนาลีนสั่งไม่ใช่หลั่งมากขึ้น โอเคค่ะก็อย่างไรแล้วนะคะทุกท่านมีไลน์กลุ่มจปฐใช่ไหมอย่าลืมดึงพวกเราเข้าไปเอาแต่ว่าปกติพัฒนากรแต่ละตำบลเพื่อนก็จะมีไลน์จปฐในการดูแลซึ่งกันและกันอยู่แล้วเนาะนะคะเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่แต่ละตำบลท่านก็ดูแลด้วยนะคะระดับอำเภอท่านก็อาจจะมีคัดเข้าไปอีกทีนึง โอเคค่ะถ้ายังไงก็ นะคะทุกท่านนะคะที่ ให้โอกาสนะคะ ในการมามีส่วนร่วมทำ กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการนะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะเราจะได้ มีข้อมูลที่ทันสมัยใช้งานได้ทันท่วงทีตามนโยบายของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมเลยไหมคะถ้าสั่งวันนี้เสร็จงานตั้งแต่ เมื่อวานนะคะโอเค จากก็ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะเดี๋ยวเชิญน้องโน้ตนะคะน้องโน้ตเพื่อนจะมาชี้แจงมา แจ้งแนวทางเกี่ยวกับการเกี่ยวกับตัวชี้วัดมีทั้งหมดกี่หมวดกี่ตัวชี้วัดใครตอบได้5 หมวด38ตัวชี้วัดไหมเดี๋ยวเพื่อนจะมาอธิบายอีกทีนึงนะคะเพราะว่าปีละครั้งเนาะเราก็จะได้มาทบทวนค่ะขอบคุณมากค่ะเรียนเชิญน้องโน้ตค่ะ
ครับขอบคุณหัวหน้าครูเมรีนะครับ
กุเมรีกุมารี
มาดี จำแต่ชื่อเล่นกันได้
โอเค
ครับผมนายชาญวิทย์ชัยมีสุขครับชื่อเล่นชื่อโน้ตครับ เป็นพัฒนากรประสานงานรับผิดชอบตำบลบ้านถอดนะครับ ก็เป็นการพบปะกัน ในรอบปีครับสำหรับท่านที่ จัดเก็บจปฐ ท่านไหนที่
มันมาบอกเรา
เป็น <laughs> เอาบอกภาษาบ้านเฮาดีกว่านะครับเนาะถนัดกว่าอันผู้ใดเคยอันเป็นอาสาสมัครมาก่อนนะครับยกมือนะครับให้ผมเบิ่งนะ โอ้หลายอยู่เนาะ แสดงว่าท่านที่บ่ยกมือนี่คือหมายความว่าเพิ่งมาเป็นนะครับเนาะ อันแสดงว่า แต่ยังสิสงสัยหรือท่านที่เคยอัน เป็นอาสาสมัครจัดเก็บจปฐแล้วก็ยังสงสัยในเรื่องอันระบบจัดเก็บอยู่แม่นบ่ครับ โอเคนะครับเนาะอัน ตั้ง อัน มีท่านใดที่อันลองเข้าระบบเบิ่งไปแล้วบ่ครับ ยังบ่เขาบ่ได้โอ้คือเขาบ่ได้นะครับเนาะ คือ
ใช่มันผิดระบบ
แต่ตอนนี้อันคืออันทางกรมก็แจ้งมาว่านะครับว่าระบบจะสามารถใช้ได้ในวันที่ 22 มกราคมนะครับเนาะ ก็เลยอยากรู้อยู่ว่าท่านที่เคย เป็นอาสาสมัครจัดเก็บแล้วในปีก่อนหน้านี้ ก็ยังสามารถเข้าระบบได้บ่อาจจะเข้าได้แต่ว่ามันอาจจะจัดเก็บไม่ได้นะครับเนาะ ส่วนท่านที่ เพิ่งเป็นอาสาสมัคร ก็ ท่านได้สมัครเข้าระบบหรือยังครับมีอยากถาม ยังมันบ่ครับอ๋อ เดี๋ยวอันหัวหน้านครเพิ่นก็สิได้มาบอกนะครับนะว่า วิธีการรับไอ้สมัครสิเป็นจั่งใดจะมี ไอ้วิดีโอถ่ายทอดให้เบิ่ง แล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องตัวชี้วัดของจปฐนะครับเพื่อความเข้าใจทุกท่าน ตรงกัน จะได้มีประสิทธิภาพในการบันทึกข้อมูล ของจปฐนะครับ ก็สำหรับผมก็คือสิมาพบปะทักทายกันเท่านี้นะครับ
เอา เรา
ต่อไปก็สิขอมอบ เวทีนี้ให้หัวหน้าหนึ่งนครนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
อุ้ยนึกว่าพี่โน้ตจะอธิบาย5หมวด38ตัวชี้วัด
ให้
โอเคให้เจ้าของ
เจ้า พ่อจปฐ
ให้เจ้าภาพเนาะให้เจ้าภาพ
ขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าหนึ่งนคร
เก่งมาก
นึกว่ามือนี้สิได้พัก <laughs> สองรอบแล้วจุดนี้จุดที่3ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวอีกท่านหนึ่งนะครับนายนครสมัยอันนี้ทั้งซื้อทั้งนามสกุลแล้วครับผมซื้อนครครับนามสกุลสมัยครับเป็นพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลสว่างเบื้องตำบลสว่างเลยครับ สาว จากบ้านครับสาวเจ็บบ่ 27 บ้าน มา 30 ผม
4,000 กว่าครัวเรือน
4,000 กว่าครัวเรือนเนาะ ครับผมเป็นตำบลที่ใหญ่ เนาะ ตำบลที่ใหญ่เป็นตำบลที่ใหญ่แล้วก็การเฮ็ดงานเนี่ยมันจะอยู่ในเขตเมืองน้ำในเขตชุมชนน้ำครับผม อ่ะก่อนที่จะเริ่ม เข้าสู่เนื้อหาในหนังสือรูปเล่มของเขาเนาะ ก่อนที่จะเริ่มผมเช็คความพร้อมก่อนเพราะว่าผมอยากรู้ว่าผมเบ้าไปสิจำได้บ่ อย่าลืมนะครับเอายกมือขึ้นครับผม สี่ถึง ฟ้าเบ้าดังๆครับฟ้า ดิน เจ้า คอย วันนี้ผมจะเฮ็ดเร็วๆแล้วก็เฮ็ดให้มันถึงนะครับฟ้า ดิน เจ้า คอยดินนักงานเห็นอยู่บ่ ว่าอยู่ นั่นเลยไม่ได้ตั้งใจฟ้าดินยังอยู่เรื่องบุญ นะดินมันยิ้มเพราะเนี่ย มั่นใจขนาดเนาะอ่ะก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมเห็นบอลรูปเล่มได้กันทุกคนไหมครับ คู่มือได้กันทุกคนเนาะ ผมจะอธิบายตัวชี้วัดก่อนเพราะว่าตัวชี้วัดแต่ละตัวชี้วัดนี่มันมีข้ออธิบายของมันอยู่บางคนชี้ไปมันคือบ่ผ่านเกณฑ์บ่ผ่านเกณฑ์เป็นอย่างคือบ่ผ่านเกณฑ์นะครับ เห็นบ่หน้าตัวชี้วัดตัวแรกเลย มีจักหมวดครับผมถามกันคนที่จัดเก็บมา กี่ตัวชี้วัด38ตัวชี้วัดหมวดที่1ก่อนครับหมวดด้านสุขภาพหน้า16เห็นไหม เห็นแล้วเนาะ ตัวชี้วัดที่1ในการฝากครรภ์อย่างมีคุณภาพ เนาะการฝากครรภ์อย่างมีคุณภาพ